โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับ Pangpond เล่นเกม ไลน์เรนเจอร์ นะครับ วันนี้เขาก็เฉลยโคโลโบมาแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อวาน ไปดูกันว่าจะเป็นโคโลโบอะไร นี่รูปภาพหลุดมาแล้วครับจากไลน์ทางการ โคโลโบเดือนหน้าเดือนสิงหาคือ Chainsaw Man เอง นี่โคโลโบเรื่องนี้นี่ ผมรู้จักไหม ผมรู้จักอยู่ครับ แต่ผมไม่ได้ขอให้มาครับ แต่ผมดูจากไลน์ทางการแล้ว มีคนขอเยอะอยู่ครับเรื่องนี้ ในที่สุดมันก็มาครับเรื่อง Chainsaw Man ดูตัวละครครับ เดนจิ โอ้โห skill กระโดดเข้าครับ ผมดูจากในคลิปแล้ว คือมันเหมือนเอเลนมากตัวเนี้ย ส่วนนางเอกนี่ Power ใช่ไหมชื่อ เออ ตัวนี้นี่น่าจะเป็น เออ น่าจะเป็นตัว damage สายว่องไวนะตัวเนี้ย ตัวนี้น่าจะเป็นพลังเดนจิ และส่วนแร่นี่ และธาตุเนี่ย โอ้โห ดูแล้วแบบ อุ้ย คู่เทพเป็นไฟกับน้ำครับ แร่อย่างเยอะครับ โอ้โห ดูแร่ครับทุกคน แร่มันจะเยอะไปไหนครับคู่เทพ ดูคู่รองครับ แร่เยอะมากครับ ดูตัวแจกฟรี อู้แร่นิดเดียว วอตมากอ่ะ เฮ้ย ทำไมเรนเจอร์รอบนี้ใช้แร่เยอะจังเลยครับ ผมว่าเป็นรอบกากหรือเปล่านี่ อันนี้ผมไม่แน่ใจ แต่คุณทีเคเรนเจอร์บอก จากไลฟ์ทางการบอกว่าเก่ง คือ คือเก่งกว่าโคโลโบเดือนมิถุนา แต่ดูแร่ดิแร่ยังเยอะ ทุกคนลองคิดดูครับ ถ้าคู่เทพคู่รองอ่ะ ขนาดไม่ได้ใส่รถแร่นะ ถ้าใส่รถแร่นี่คือมีร้องอ่ะ คือมันเหมาะกับหลีกตำนานมากเลยนะเนี่ย ไม่ไม่ไม่ได้เหมาะกับหลีกตำนาน มันเหมาะกับคนแบบมีเกียร์รถแร่เยอะๆนะเนี่ย ทำแร่มาขนาดนี้เนี่ย โอ้โห ผมเดาเลย ตัวพระเอกนี่เป็นสายพลัง skill เหมือนเอเลน ส่วนตัวนางเอกนี่ Power นี่ เป็นสายว่องไว ธาตุไฟ โอ้โห ผมว่าแบบ คือรอบนี้มันจะเก่งไหมเนี่ย ตัวละครอย่างเท่นะพระเอกนี่คือชอบมากอ่ะ เอาจริง แต่ก็รู้สึกเสียดายแหละ ที่ไม่ใช่โคโลโบรักพิชิตโลกอ่ะ เสียดายอยู่ แต่ไม่เป็นไร รอครั้งหน้าได้ครับ แต่ถือว่าเท่อะนี่ตัวร้าย โอ้ยเลื่อย ใช่ตัวร้ายหรือเปล่าเนี่ย ไม่เคยดูนะเรื่องนี้เลยไม่ค่อยอิน แต่รู้จักแต่ตัวพระเอกกับนางเอกนี่แหละ รู้จักดีเลย แถมเขาเอามาขายของเล่นด้วยอ่ะ โอ้ยรู้จักเลย ดูแร่แร่มันจะเยอะไปไหนเนี่ย ถ้าใครชอบโคโลโบเรื่องนี้ก็ยินดีด้วยครับ อย่าลืมดาวน์โหลด เกมนี้มาเล่นกันนะครับ ในเดือนหน้า เจอกันครับ